อาชีพแปลกๆเหรอคะเหมือนจะเคยได้ยินเป็นรับอาชีพรับจ้างนอนนะคะที่ไปนอนตามสถานที่ต่างๆอ่ะเพื่อเหมือนจะเป็นทดสอบคุณภาพเตียงอะค่ะ
ก็เคยได้ยินอาชีพรับจ้างต่อคิวอะค่ะ ลักษณะอาชีพเหรอคะก็จะเป็นรับจ้างต่อคิวค่ะ เวลาที่เราไปซื้อของอะค่ะ เราก็จะไม่อยากต่อคิวนานๆนะคะ ก็จะมีอาชีพที่รับจ้างต่อคิวนะคะ ไปต่อคิวซื้อของให้เราแทนค่ะ
อาชีพแปลกๆเหรอคะก็เป็นรับจ้างตักบาตรค่ะ คนที่ไม่มีเวลาและก็อยากทำอยากทำบุญค่ะ ก็จะโอนเงินให้คนที่รับจ้างเนี่ยไปซื้อของแล้วก็มาทำบุญให้เราค่ะ
อาชีพจับจิ้งจกด้วยมือเปล่าเหรอคะพี่ มันจับได้ด้วยเหรอคะ
จับได้สิครับน้องจับได้ถ้าหากว่ามันมีบางอย่างทำให้เราต้องทำ
อืม อืม
แม้ว่าเราจะกลัวยังไงก็ตามแต่ถ้าหากว่าภรรยาเรากลัวกว่าเราต้องจับได้
พี่กลัวจิ้งจกเหรอพี่ก๊อฟ
ผมกลัวจิ้งจก
อะไรพี่เคยจับเหรอ
ก็ภรรยาผมกลัวกว่า
อ๋อก็ต้องยอมแต่พี่ตอนนี้พี่ไม่ต้องแล้วนะ
ทำไม
พี่ให้น้องคนนี้มาจับให้ก็ได้
เหรอ
เพราะกำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าคือ Facebook น้องเคนนักจับจิ้งจกด้วยมือเปล่าทุกคนค่ะเขาออกมาโพสต์ภาพเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณขึ้นรูปผิดเปล่า
คนนี้
เฮ้ยนี่พวกอะไรนะที่เกี่ยวกับฟิตเนสอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ใช่นี่แหละเขาโพสต์ภาพตอนไปรับจ้างจับจิ้งจกทุกคนด้วยสโลแกนอยู่ร่วมกับจิ้งจกไม่ได้ใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจับให้
โอ้โห ครับ
แหมแล้วน้องเขาอยู่กับเราในสายแล้วด้วยเดี๋ยวมาถามหน่อยดีกว่าว่าที่มาที่ไปที่มาจับจิ้งจกเนี่ยมาได้ยังไงแล้วหนูไม่กลัวเหรอลูก
สวัสดีครับน้องเคน
สวัสดีครับ
นี่รูปหล่อของเรา
ครับผม
พี่ถามพุ่งประเด็นไปเลยเวลาค่อนข้างมีน้อย
สวัสดีครับพี่ก๊อฟพี่ชมพู่ ครับผม
เคนเริ่มต้นยังไงทำไมถึงมาทำอาชีพนี้ได้มันเกิดอะไรขึ้น
อ่าเรียกว่าเป็นอาชีพเสริมแล้วกันเนาะครับก็ทำทำมันหยุดเสาร์อาทิตย์ก่อนแรกก็คือเริ่มต้นจากที่จับเองในบ้านนี่แหละครับแล้วก็รู้ว่า มีคนที่กลัวกับกลัวจิ้งจกด้วยครับก็เลยก็เลยคิดว่าเราโพสต์ไปนะครับแล้วเราก็ช่วยจับจิ้งจกเขาน่าจะโอเคมันน่าจะมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือณตรงนี้ด้วย
ครับ
ครับผมแล้วจิ้งจกก็จะได้ไม่ตายด้วยหมายถึงว่าไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้อะไรไปดักเขาก็ผมจับแล้วผมก็ไปปล่อยตามพุ่มไม้ตามธรรมชาติที่ไกลๆที่อยู่อาศัยนะครับ
ใช้มือจับไปเลย
ใช้ใช้มือจับเลยครับใช่ใช่
ฮะ
เคนทำคนเดียวป่ะหรือว่ามีทีมงาน
เดี๋ยว
อ๋อจับคนเดียวครับผมทำคนเดียวครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวนะจริงๆว่าแสดงว่าตอนเด็กๆเป็นคนไม่กลัวจิ้งจกใช่ไหม
เออ
อ่าไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวจิ้งจกครับผม
เอาแต่ว่าเวลาเวลาเราเคยเห็นนะเวลาเราเดินไปใกล้ๆมันมันจะเดินหนีมันไวมากแล้วทำไมเคนจับ
อ้าวไวไวใช่ครับถูกต้องครับจิ้งจกไวมากก็ ก็เราก็ต้องต้องเรียนรู้พฤติกรรมมันหน่อยแล้วก็ต้องต้องไวพอๆกับมันหน่อยหรือไวให้มากกว่ามันนะครับถึงจะจับได้
เออ อย่างอย่างของพี่นะเวลาพี่จะจับเนี่ยนะพี่จะสะกดจิตเขาก่อน
ครับผม
<laughs> ของเคนใช้ยังไงให้ให้เขาไม่หนีเราไปเคนใช้ยังไง
ยังไงครับ อ๋อ ผมผมใช่ไหมครับผมก็ถ้าจะจับเนี่ยผมพยายามจะ ดูมุมแล้วก็ดูพื้นที่ที่ว่าเขาไปอยู่เราต้อนเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วเราจะสามารถจับเขาได้แล้วเราสะดวกในการจับหมายถึงว่าพื้นที่พอครับไม่ได้ต้อนไปสมมติเราเราเราไล่เขาไปในซอกเล็กๆอะไรเงี้ยเขาหลบไปเขาจะไม่ออกละเราก็พยายามต้องต้อนเขาให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันโล่งๆหน่อยแล้วเราก็ตะปบจับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เออมันมัน
อ๋อ
ก็คือว่า
มันต้องดูองศาไหมมันต้องเอียงประมาณสี่สิบห้า หกสิบเขาจะวิ่งไปเราต้องรีบไปตะปบก่อนอย่างเงี้ยมีไหม
อ่าส่วนมากนะครับคือถ้าเขาอยู่สูงๆเนี่ยเราต้องไล่เขาลงมาหน่อยให้อยู่ตามผนังที่แบบ ที่มันต่ำลงมาแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ย เขา เขาอยู่ตรงผนังเนี่ยบางทีเขาก็จะจะวิ่งลงมาตรงพื้นเลยเนี่ยเราก็ต้องรีบรีบตะปบเขาให้ได้ครับคือเขาเร็วค่อนข้างเร็วใช่
อันนี้นี่นี่คือภาพน้องเคนเหรอตะปบ
อืม
แล้วแต่หุย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ผมครับอันนี้เนี่ยที่จะบอกว่ามันจะยากตรงที่จะจับเนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาเร็วมากพอเรามือเราไปถึงเขาเนี่ยมันเขาก็จะวิ่งไปแบบ
อ๋อ อ๋อใช่
อีกที่หนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ครับเคนแต่ว่ากล้ามเคนใหญ่กว่าตัวจิ้งจกเยอะเลยนะลูก
เอาโทษครับรบกวนถามเกี่ยวกับเรื่องจิ้งจกครับ
ฮะ อ๋ออ๋อขอโทษค่ะเคนทำ
คุณชมพู่ครับ
เคนทำมานานยังลูกอาชีพเนี้ย
อ่าเอาจริงๆเลยก็ผมเพิ่งเปิดเพจมาจนถึงวันนี้ประมาณห้าหกวันเองแล้วก็ที่ไปจับที่เห็นในรูปเนี่ยครับก็เป็นลูกค้าคนแรกเลยครับณตอนนี้ด้วยใช่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วตอนนี้หลังจากกระแสออกไปเนี่ยคิวลูกค้าเป็นไงบ้างเห็นบอกว่าโอ้โหข้อความเข้ามาเพียบ
โอ้ ผลตอบรับดีมากเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับแล้วก็ใน inbox เนี่ยก็มีลูกค้าทักมาให้ไปจับจริงๆก็ก็มีหลายบ้านซึ่งตอนนี้ผมต้องต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมอะทำเป็นคนจับจิ้งจกคนเดียวแล้วก็มีแอดมินผู้ช่วยในการดูข้อกล่องข้อความเนี่ยอีกคนนึงซึ่งตอนนี้กำลัง run คิวอยู่บางทีอาจจะยังไม่ได้ตอบหรือยังไม่ได้นัดไปเนี่ยต้องขอโทษด้วยแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ ให้การสนับสนุนครับผม
สนับสนุน เออเคนเคนพี่จับได้นะเผื่องานล้นมากๆงานล้นมากๆ inbox หาพี่เลย
<laughs> ยินดียินดีครับพี่ก๊อฟยินดีครับผมอาจจะไปเรียนรู้จากพี่ก๊อฟอีกเยอะด้วย
เดี๋ยวเราไปร่วมกันตั้งเป็นทีมเลย
เออเฮ้ย
เหมือน Ghostbuster อย่างเงี้ย
งั้นถ้างั้นไปถามพวกพวกแบบวิธีการเขาเรียกอะไรนะการคิดเงินเนี่ยคิดยังไงจิ้งจกตัวละหรือว่าเอาจำนวนยังไงอะลูก
อ๋อค่าบริการใช่ไหมครับค่าบริการณตอนนี้นะครับผมคิดเป็นสองสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการจิ้งจกครับคิดว่าจิ้งจกเนี่ยตัวละหกสิบบาทนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นค่าบริการในค่าเดินทางครับผมก็จะคิดตามระยะทางว่าใกล้ไกลจากที่ไปครับผม
ครับ โอ
เคนเคนพี่ถามหน่อยสิอย่างจิ้งจกนี่นะมันจะมีหลายหลายหลายสายพันธุ์เนาะมันจะมีแบบ
้
ครับ
ตัวใสๆน่ารักอย่างเงี้ยโอเคเวลาเราจับเราก็ยังแบบว่าทำใจได้เนาะแต่เวลาไปเจอไอ้ตัวที่แบบมันดำๆมันเออมันเหมือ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 นไม้เลยอย่างเงี้ย
ครับ ดำๆหน่อย
อันนั้นกล้าจับป่ะ
ครับ ก็ก็กล้านะครับก็กล้ามันมันก็ไม่ได้มันก็คือลักษณะภายนอกเขาอาจจะดูน่ากลัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นจิ้งจกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
ก็กล้าอยู่
เออ
อ
แต่ถ้าตุ๊กแกนี่ก็อาจจะ advance เกินไปครับ
อ๋อตุ๊กแกไม่รับใช่ไหม
<laughs>
ก็ณตอนนี้ยังไม่รับครับเพราะมีมีทักมาเหมือนกันว่ารับจากตุ๊กแกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ยัง advance เกินไปสำหรับผมครับต้องขอโทษด้วย
อ๋อ แล้วแล้วตอนนี้รับเฉพาะงานในกรุงเทพหรือว่าตอนนี้ถ้าหลังจากนี้อาจจะออกต่างจังหวัดได้ไหม ชลบุรีไปไหมลูก
อ่า ณตอนนี้นะครับรับในกรุงเทพและปริมณฑลใกล้ๆอยู่ครับใช่ถ้า
อ๋อ
เออ
ครับผม
ครับผม
เคนเคนตอนนี้มันมีปัญหาอย่างงี้ฮะคือจะมีมีบางคนนะพี่ย้ำว่าบางคนบางคนนะครับกล้องกล้องจับมาก็ได้นะครับเป็นผู้หญิงมีบางคนเนี่ยเขากำลังเหมือนแบบว่าเริ่มจะไปหาซื้อ
ครับ
เพื่อเอามาปล่อยในบ้านตัวเองจับให้เนี่ยเคนจะแบบรู้สึกแบบยังไงไหมถ้าเกิดเขาจะทำอย่างนั้นนะครับคุยกับเขาไปเลยกล้องกล้องตัดมาหน้าเขาละคุยกับเขาได้เลย
อ๋อ <laughs> ก็ยินดีไปจับให้นะครับถ้าเกิดอยากให้ไปจับจิ้งจกก็ไปจับให้ได้ครับผมยินดียินดีครับผม
จะ จับได้ใช่ไหม ช่วงเดือนหน้าแฟนพี่ไปบินนกต่างจังหวัด
เดี๋ยวก่อนทำไมไม่ให้แฟนคุณอยู่ด้วยจะได้ช่วยกันดู
<laughs>
แฟนหนูกลัวจิ้งจอก
เอาจะได้ดูเออมันวิ่งมาตรงนั้นตรงนี้
อ่า
เออเขากลัว เออ
เออเคนแสดงว่าอนาคตมีความเป็นไปได้ที่เคนอาจจะ พยายามไปเรียนวิธีการจับตุ๊กแกเพิ่มไหมพี่ถามหน่อย
อ่า ก็ในอนาคตอาจจะครับเป็นสิ่งไม่แน่นอนยังยังตอบไม่ได้เนาะแต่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 เท่าที่ผมรู้มาคือตุ๊กแกเนี่ยเขาจับแล้วบางทีเขาเอาไปขายอะไรขายมันไปทำเงินต่อได้ด้วย
อืม
ผมเท่าที่ผมรู้มานะถ้าผมผมไม่ผิดนะครับผม
อ๋อ เหมือนเป็นสัตว์เศรษฐกิจอ่ะ
ก็อาจจะอาจจะ ใช่
เออ
อืม
ใช่อาจจะครับ
แต่ตุ๊กแกต้องมีต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเพราะว่า
ใช่
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตุ๊กแกสามารถสามารถที่จะกัดเราได้
ต้องมีถุงมือเพื่อป้องกัน ค่ะ
ครับตอนนี้ต้องจองคิวล่วงหน้าสักกี่วันดีเคนครับ
เออยังคือก็ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราแต่เดี๋ยวเดี๋ยวตัวผมอ่ะก็จะช่วยกันดูคิวให้ว่า คือคือเพิ่งทำอะเนาะผมก็เลยยังไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่หมายถึงว่าผมก็ต้องดูว่าเออคิวเราจะไปวันไหนได้บ้างแล้วก็สถานที่ที่เราจะไปอ่ะมันก็ต้องแบบไล่ไล่ area ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เคนแล้วมันก็มีแบบคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่บอกเป็นสาวๆที่บอกว่าอยากจะจิ้งจกมาปล่อยที่บ้านแล้วก็ให้น้องเคนมาจับอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนี้ถ้าเคนทำอาชีพแบบเนี้ยแล้วจะมีคนแบบล่อลวงไปแล้วเคนกลัวไหมลูก
เออผมว่าเขาอาจจะแบบแซวกันขำๆกับเพื่อนฝูงเฉยๆหรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีมิจฉา
นี่คนคิดจริงมันมี
คือคือเคนต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าอย่างคนที่เม้นมาเนี่ยเขาบางทีอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่คนที่ถามเคนไปเมื่อสักครู่อ่ะ พี่ว่าเขา
<laughs>
อาจจะมีเจตนานะเคนต้องระวังตัว
ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร ก็ยอมรับไป
อะยังไงก็แล้วแต่ต้องชื่นชมเคนนะถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะฮะที่ไอเดียดีเนาะแล้วก็อาชีพที่เราทำก็เป็นอาชีพที่แบบว่าไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
อืม
จับด้วยมือด้วยไม่ได้ไปทำร้ายน้อง
สุจริต ถูกต้อง
ใช่ครับใช่วินวินทั้งคู่
แล้วบางทีบางบ้านอะ ไม่ได้มีตัวเดียวบางบ้านโอ้โหอยู่กันแบบเยอะมากแล้วตัวหกสิบบาทแล้วบางทีไปจับได้อะสิบตัว
อืม ใช่
คูณไปแล้วก็คิดค่ารถไปก็เรียกว่าเป็นค่าขนมในการเรียนหนังสือเนาะ
ใช่ครับเป็นเหมือนอาชีพเสริมครับอ๋อปัจจุบันผมทำงานเป็นพนักงาน
ครับ
ประจำบริษัทเนี่ยแหละครับ
เป็นพนักงานประจำอยู่เนาะ
ก็เลยจับ ติด ใช่ใช่ครับ
เออแล้วแล้วพอมีข่าวมาเพื่อนๆที่บริษัทว่าไงบ้างตอนนี้แซวไหม
เออ
ก็ก็มีบางคนแซวก็ก็ส่งมาแบบว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหน้าคุ้นๆจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เออ
เคยเผลอไหมนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเราอย่างเงี้ยสมมตินั่งหน้าคอมอ่ะพิมพ์ไปพิมพ์มา
ครับ จับจิ้งจกเนี่ย
เหลไปเออเจอจิ้งจกปุ๊บเฮ้ยไม่ได้ละวิ่งไปจับเลยมีไหม
<laughs> อ่าที่ออฟฟิศยังไม่เห็นจิ้งจกเลยนะครับในในในออฟฟิศอยู่ยังไม่มีจิ้งจกเลยยังไม่มีโอกาสได้โชว์ฝีมือ
เออ โอเคถ้าอย่างนั้นฝากช่องทางหน่อยถ้าคนจะติดต่อตอนนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับ
เออ
โอเคครับก็ยังไงรบกวนฝากช่องทางติดต่อได้ทางอ่า Facebook นะครับชื่อว่าน้องเคนนักจับจิ้งจกด้วยมือเปล่านะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจให้จับจิ้งจกใช้บริการก็ติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะครับและยังไงจะพยายามทำให้เต็มความสามารถละกันนะครับ
เออชื่นชัมนะครับเป็นอาชีพสุจริตนะเก่งมากเก่งมากขอบคุณน้องเคนมากครับ
โอเคคร บ ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่กอล์ฟพี่ชมพู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออน่ารักดีอย่างนี้แหละก็ต้องหาอาชีพอะไรเสริมที่แบบว่าเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวคุณพิมพ์อะไร
จองคิวจับจิ้งจก
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าที่บ้านไม่มีจิ้งจก
เดี๋ยวเอาไปปล่อย
<laughs> เนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นซะอย่างเงี้ย
หยอกหยอกนะ
เออเอาไปน้ำหมดแล้ว
อ่ะ เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจาก พี พี อัตเลียนะคะ
ครับเจอกันวันอังคารเลยเนาะวันจันทร์วันหยุดนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาวันจันทร์วันหยุดเหรอ?